สาม ทเวรตนิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระทเวรตนิยเถระ พระทเวรตนิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สิบสอง เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นนายพรานเนื้อ ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส ผู้สมควรรับเครื่องบูชาในป่าดงทึบ สิบสาม ข้าพเจ้าจึงถวายชิ้นเนื้อแด่พระพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าได้เสวยอิสริยยศในโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลก สิบสี่ ด้วยผลแห่งการถวายเนื้อนี้ รัตนะจึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า รัตนะสองประการในโลกเกิดแก่ข้าพเจ้า เพื่อบรรลุธรรมในปัจจุบัน สิบห้า เพราะผลแห่งการถวายเนื้อ ข้าพเจ้าเสวยรัตนะทั้งหมดนั้น คือตัวของข้าพเจ้าอ่อนนุ่ม และปัญญาของข้าพเจ้าก็ละเอียดลึกซึ้ง สิบหก ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายเนื้อไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายเนื้อ สิบเจ็ด ในกัปที่สี่นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง มีพระนามว่ามหาโรหิต เป็นใหญ่ในหมู่ชน มีพลานุภาพมาก สิบแปด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระทเวรัตนิยเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ทเวรตนิยเถราประธานที่สามจบ